สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้ก็ออกบ้านนี่พี่น้องมาหากินนี่แหละครับอ้อมแอมบ้านใกล้เคียงนี่ละบ่ไปไกลดอกพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาพ้อควายงามเพิ่นครับเพิ่นให้เปิดราคาควายงามพะนาพี่น้อง ยกคอกเลยเด้ครับนี่ใน5-6ตัวแต่ว่าก็สิเป็นคนละคลิปแน่เด้อพี่น้องครับเพราะว่ามันหลายตัวเนาะ แต่ว่าคลิปแรกแห้งหมานนี่ก็สิเอาตัวนี้ละตัวแม่ ลกแม่เข้าแล้วนี่ละก่อนอื่นไปหาเจ้าของแล้วก่อนนี่ครับน่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักไหมครับห้อยอย่างเนี่ย
โอ้ผมชื่อสารครับ
ไอ้ห้อยสาร
ครับผม
อันนี้บ้านอย่างครับ
บ้านหนองคันครับ
บ้านหนองคัน
ครับผม
ตำบลท่าทอง
ครับ
อำเภอภูเขียวเขานี่ละเนาะ
ครับผม
จังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้เรามีความจำเป็นสิเปิดราคาควายเบิดคอกเล่นบ่ในห้อยมื้อเนี่ย
ครับผม
เอาเป็นแม่เลี้ยงแห้งหมันนี่ก่อนครับนี่เพิ่นเป็นยังไงซื้อเสียงเรียงน้ำเพิ่นมีซื้อบ่
ซื้อแก้วครับซื้อแก้วแก้วฟ้าครับผม
แม่แก้ว แม่แก้วก้า
แก้วฟ้าครับ
แก้วฟ้า โอ้แก้วฟ้าเด้อพี่น้องควายแม่ดีครับตาเต็มแก้มจ้ำดีเทิงตอนนี้กินอิ่มแล้วยำตุ้ยตุ้ยอยู่ เพิ่นความสูงเท่าใดครับน่ะ
ร้อยประกันสูงที่139ครับ
139 139เนาะอายุเพิ่นเด้ครับลายบันไดแล้วเนี่ย
ตัวนี้เหมือนตัวที่สามในท้องอะครับลูกมันครับ
ตัวที่3ในท้อง
ครับ
โอ้ในท้องนี่ทับไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผมท้อง9 เดือนครับ
ท้องพ่อใดครับ
บักหลานตะวันฉายอะครับ
หลานตะวันชายตัวยุโคราชนะ
ตะวันฉายแกนโคราชนะครับ
เป็นหลาน
ครับผมลูกบักตะวันฉายนี่แหละครับ
โอ้ทับของลูกตะวันฉายเนาะ
ครับผม
แต่ว่ากับสักในท้องก็เป็นหลานเนาะ
ครับ
เอาแต่ว่ากับรุ่นเอาเด้อพี่น้องได้หลายจากเรียนแล้วก็
9 เดือนกว่าๆแล้วมั้งครับเนี่ยตอนนี้นมก็ตึงแล้วครับเนี่ย
9 เดือนกว่า เตรียมคลอดเราแล้วสันพร้อมคลอดเราแล้วสัน
ครับ
โอ้พี่น้องเพิ่นก็ยืนในท้ายดีดีแต่ว่ามีต้นไม้เนี่ยเอาสิหมุนให้พี่น้องเบิ่งคักๆเบิ่งท้ายเบิ่งหาง
อัน หางมันมองนี่ก็เมียกเริ่มออกแล้วครับ
โอ้เอาใกล้แล้ว
หางก็
หางนี้ได้แต้มสีไว้บ่
บอครับบอมีอย่างเลยครับมาเบิ่ง้ได้เลยครับ
โอ เพิ่นมีเรามีเอ็น เรามีก่อบ่หน้านี่เพิ่นมาใส่ใด
อันนี้เกิด ตั้งแต่รุ่นผู้เฒ่าผู้แก่หมดแล้วครับอยู่บ้านอยู่โคราชครับ
เพิ่นอยู่โคราช
ตั้งแต่ผมยังไม่ทันเกิดพุ่นนะครับ
ที่
เรามันน่ะเลี้ยงควายมาแต่รุ่นเจ้าของน้อยๆพุ่นแล้วครับ
บ่แม่นสายดังสายหยังสายโบราณดอกเนาะซั่นเนาะแม่นบ่
อันนี้ เห็นชัดๆเลยครับเพราะว่าอยู่น้ำควายมา เพิ่นแบ่งให้ มาเฮ็ดพันธุ์ครับ
เนี่ย โอ้แบ่งมาเฮ็ดพันธุ์
ก็เลยมีความจำเป็นผู้เฒ่าเป็นมะเร็ง
อ๋อ
ก็เลยว่า จำเป็นต้อง เอาพ่อเอาแม่ก่อนครับ
โอ้ก็เลยจะขายควาย
ครับขายควายช่วยแม่
ขายควายช่วยแม่เลย
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้เราสิขายเบิดคอกแล้วพี่น้องค่าโศกได้ขายเนาะหน้าเนาะ
ครับ
นี่เบิ่งทั้งหน้าคักๆดูพี่น้องเบิ่งอัตลักษณ์ดูครับ
เอา ลูกเอาเงียนหน่ายเพื่อนเบิ่งนะลูกเอา
เขา กรอบดีดีตาแต้มแก้มจ้ำครับพี่น้องคออ่อง คอสองอ่องถุงน่องกับขาวเอิกมะพร้าวกับใหญ่พุ่นพี่น้องครับ
รับประกันตามนี้เลยครับ
ควายเรายืนให้ทายดีดีพี่น้องมื้อนี้ มาไทยเป็นนางเอกสิดอกอีหล่าเอ้ยข้ามีคนมักน้ำได้ไปอยู่น้ำเพิ่น ได้ไปอยู่ฟาร์มใหญ่ๆหญ้าเขียวๆว่า คนน่ะพี่น้องเบิ่งความอ่างความใหญ่ดูพี่น้องครับนี่ โอ้ เสื้อสายเรามาทางโคราชพนะพี่น้อง เป็นควายโคราชดั้งเดิมพื้นบ้านเนาะ
ครับผม
ท้องใหญ่แล้วเด้พี่น้องใกล้คลอดใกล้กินน่องแล้วเด้เนี่ยเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เบิ่งนมดูผัวครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
บ่มีตำหนิอย่างดอกเนาะ ผมพี่น้องเพิ่นย่างให้เบิ่งแล้ว วันนี้ได้ทายในโฮมแม่พี่น้องเพิ่นกำลังสินอนเว้น
<laughs>
<laughs> แต่ตัวนี้ก็อยากออกกล้องน้ำนี่ดีบ่แม่นแม่ลูกเด้ครับสิห้องแม่เดียวบ่น่าตัวแรกเนี่ย
ครับผม
เนี่ยครับแม่ใหญ่เพิ่นเนี่ยเบิ่งดูครับ โอ้เบิ่งเข่าดูพี่น้องเข่างามๆเพิ่นน่ะเบิ่งหน้าตา
เขางามครับ เขาสง่าเลยล่ะครับยืนสวยสง่า
ตาแต้มแก้มจ้ำดีเด้อพี่น้องครับ
ไว้เชื่องครับลูกซ้ายขี้หลังได้พุ่นละครับ
เอาอย่างย่างไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาแม่นี่ซื้อหนึ่งได้สองนี่สิเปิดเท่าใดหน้านี่
ว่าสิเปิดสัก185,000ครับ
185,000เนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองกันได้เนาะแต่ว่าคลิปนี้สิเปิดจาก2โตกับแม่สาววังหันบ่หน้าวังหันนะ
ครับ
เอาผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรมาสอบถามเด้อครับตามเบอร์โทรแล้วสิบอกท้ายคลิปนี่แหละพี่น้องครับ
ครับ
ไปหน้าวันนี้ไปแม่ที่สองในคลิปเดียวกันล้นเฮาบัดนี้
เดี๋ยวสิเอามันมาครับ
<laughs> ว่าย่างมันนี่เราไปพุ่นแล้ว นี่พี่น้องครับโอ้แม่ใหญ่เพิ่นนี่งาม
มานี่มา
กว่าครับยืน สง่าแห้งพี่น้องเลย เราไปเอาตัวนั่นมาแล้วพี่น้อง
ตัวนี้ก็จำเป็นต้องขายคือกันครับ
ครับโอ้เบิ่งน้องยืนทางนี้ด้วย ตัวนี้นี่ครับเพิ่นเป็นในสาวซ้ำน้อยบ่
สาวซ้ำน้อยครับปี ไหนประมาณปี4 เดือนนี่แหละครับ
ปี4 เดือน
ครับ
ครับ
ลูกสาวยกมงคลครับ
ลูกสาวยกมงคลเลย
มานี่ครับ
ตาแข้งขาก็ถือว่าใหญ่เด้อล่ะพี่น้อง
มานี่ลูกมา
ปี4 เดือนว่าติ
ครับ
<laughs> ปัญญามนั่นย่างอ้วนวัวบัดนี้ว่าอยากย่างไว้นี่แม่
สูง130
สูง130
ครับหน้า30ท้าย132ครับ
ร้อยท้าย132
เรียบงามสุยางครับตัวนี้
ลูกสาวยกมงคล
ท้ายใหญ่ครับ
14 เดือนพี่น้องโอ้ตันดีเทิงหมุนพี่น้องครับคุณนะ
เบิ่งกกหางครับ
มึงกกหางมึงแข้งขาลูกครับคุณนะท้ายตันจูรูเลยพี่น้องเบิ้ง
หางกับบ่มีตำหนิครับ
สูง130ป่ะที่เนี่ย
หน้า30ครับท้าย32ครับ
มันก็สูงเพียงกันกับแม่นั่นแท้สนะ
ท้ายมันสูงครับ
แม่นั่นยุดในหลุมที่แม่นั่น
มัน อยาก ตัวนี้นี่ว่าอนาคตกันเลยแหละครับเนี่ย
เนี่ย
ครับ
ลูกสาวยกมงคล14 เดือนแม่นบ่
ครับนมซีเต้าครับตัวนี้
โอ้เบิ่งพี่น้องหน้าทางดังคมดีเทิงครับพุ่นน่ะ
เชื่องอยู่ครับ
พุ่นน่ะเบิ่งคอเบิ่งหลังดูพี่น้อง
เบื้องคอเบื้องหลัง
เบิ่งหลังดูครับพุ่นน่ะหลังใหญ่เองเป่งเลย
กระดานเลยแหละครับ
เอาไปเป็นนางเอกใส่ยิ้มเบิ่งแขวดู โอ้นี่ครับ แก้มจำดีถึงครับปุ่นน่ะคอกระสองอ่องเอิกมะพร้าวกระใหญ่เล็บกระงามพี่น้องครับปุ่นน่ะ
ครับ ครับ
ผมมีตำหนิอหย่างจากยากมันหมดน่ะเป็นควายสาว
ตัวนี้นี่ ก็ว่าเล็บก็บักงามพูดเหรอครับ <laughs> เล็บตรงเท่ากันเดเลยครับบ่มีแต่ง
เบิ่งพี่น้องดูเบิ่ง เนาะเฟียเขาพบปันแม่กับลูกเด้พี่น้องมันคนละแม่คนละลูกเด้ครับนี่แต่เราเลี้ยง
ครับ ครับ แต่ว่าตัวนี้มัน
ในกันเนาะเลี้ยงใส่กันมา
ครับมันเลี้ยงใกล้กัน
เนี่ยครับเบิ่งเอาพี่น้อง
ขวัญก็ตกช่วงนะครับเนี่ย
เอาหมุนให้เบิ่งอีกหมุนทั้งนั้นบ่ได้พี่น้องขาแม่ใหญ่อีก
มานี่ลูกไป ไปทางนี้มานี่ลูก
แม่ใหญ่เพิ่นเข้าห่มอยู่ผมกับพ้อยสบายเป็นน้ำเด็ดไทยในห่มพี่น้อง
มานี่มา มานี่มา
นี่พี่น้องเบิ่งเอา เนี่ยสาวครับ14 เดือนพี่น้องก็เอาไปรุ่นเอาครับ ลูก
เนี่ยครับขวัญดีอยู่ครับตัวนี้ขวัญตกช่วง
หยกมงคลได้พี่น้องเบิ่งเอากว่า
ขวัญงาม ท้ายมันงามครับควายมันสวย
ผู้ใดมักควายมีเรามีก่อแต่ว่าแม่เพิ่นได้ครับเกิดจากแม่สูงเท่าไหร่นี่หน้าตุน
แม่มันสูงบ่หลายครับสูง139ครับตัวนี้
139นะบ่ไหลอ่ะ
ครับบ่หลาย
ก็ซ้ำนี่ว่า 139 แม่
ซ้ำนี่เลยแหละครับว่ามันให้ลูกดี
เดี๋ยวพี่ โอ้
ไปเอามาก็เลยมันมาติดตัวนี้ครับ
เป็นลูกสาวหยกมงคลพี่น้องไอ้เบิ่งเอากว่า
ดีทุกอย่างครับตัวนี้
อายุ14 เดือนเนาะ
ครับผม
พี่น้องย่างเบิ่งทั้งหน้าอีกเทียนึงด้วย หล่าเชิดเชิดงามๆมึงดูพุ่นน่ะ
นี่ลูกมะ
ไปถ่ายในโฮมในพี่น้องครับพุ่น
มันบ่เคยลามบ่เคยหยังมันจับมันไม่อยากยานครับ
เจ้ โอ้วันนี้ได้อยู่ในโฮมหม่องเลี้ยงกับกว้างขวางเนาะน่าเนาะแต่ว่ามีความจำเป็นจากใส่เงินล่ะพี่น้องครับช่วงนี้
ครับ เนี่ย ตามตำราเลยครับตัวนี้
เอาพี่น้องเบิ่งเอาคักๆ
วงเขาก็งามครับวงหนาเขาเนี่ยมาเบื้องหนาเขามันครับงาม
พุ่นนะครับเบิ่งดูครับ14 เดือน14 เดือนเมื่อที่หน้าเนี่ย
ครับ
มีใบเกิดใบหลอดมียังบ่เนี่ย
ใบ บ่ได้มาครับ
เจ้
เพื่อนบอกว่าหายก็ซื้อตามมากแล้วครับตัวนี้
โอ้ เจ้ ต้นมามันเกิดแล้วคนกระถิ่มนั่นแล้วเนาะใบมันบ่
ครับ
เอาไว้แต่ตอนท้องอยู่เพราะได้ให้คนอื่นเบิ่งแล้วเนาะ
ครับอันนี้ซื้อมักล้วนๆเลยครับขายก็ขายด้วยจำเป็น
อ๋อ เอาซื้อด้วยใจรักแต่ว่ามันก็มีความจำเป็นได้ใช้เงินเนาะ
ครับ
เอาตัวแม่สาวนี่ได้ห้องสิท้องจากบาทนั่นน่ะ
ผมก็ห้องไว้145,000นะครับ
145,000
ครับ
145,000เด้อพี่น้องเบิ่งแข้งขาดูพวกครับ โอ้ไปอีกแล้วเขาไปอีกแล้วพี่น้อง ให้เพิ่นไปรถให้เพิ่นไปรถหน้าพุ่นนะ
ครับแต่ตัวนี้โอเคเลยครับ
โอ้ไปแล้วพี่น้อง
ความงามนี่รับประกันคุณภาพเลยครับ
ในราคา
145,000ครับ
145,000นี่เป็นแม่พร้อมคลอดเนาะหน้าตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้เท่าใดก็ขึ้นหน้ากันราคา
185,000ครับ
185,000เนาะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเบอร์โทรอย่างครับห้อยบัดนี้
084ครับ
084
911
911
3129
3129
ครับ
เป็นคลิปแรกแห้งมันเด้อพี่น้องเป็นเปิดราคาอีก2ตัวครับโปรแมนแม่ลูกเด็กตัวหนึ่งสาวตัวนี้แม่ใหญ่เพิ่นนี่ครับนี่ เป็นควายเรามาจากทางโคราชพุ่นละครับพี่น้อง
<laughs> แต่ว่าควายเรานี่ ก็เลี้ยงวงตระกูลมาได้ตลอดครับบ่มีขี้ไล่ครับ
ครับเบิ่งสายอาเบิ่งสายใหญ่เนาะพี่น้อง
ครับ
ว่าที่ว่าควายยังมาเตี้ยแท้ควาย139เด้พี่น้องแต่ว่าเจ้าของเราสูง180
มันควายมันหลังเป็นกระดานครับ
ครับโอ้นี่พี่น้องเบิ่งความใหญ่อยู่พี่น้อง
หลังมัน ควายให้ลูกดีครับตัวนี้
พาดสายอ่างสายใหญ่บ่พลาดเลยพี่น้องครับนี่เบิ่งเอา โอ้ ต่ำขึ้นลื่นเลยพี่น้องครับนี่
ขันลูกออกมาตัวหน่อยเนี่ยโอ้ผมว่ามันบ่แม่นลูกควายตัวนี้ครับ
ครับ ผู้ใดสนใจก็ค่อยโทรมาสอบถามเนาะต่อรองกันได้เนี่ยอยู่แล้วเนาะหน้าเนาะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
เอาผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องค่อยรออีก 3-4 ตัวผลเราพี่น้องสิเปิดให้เราเบิดแต่ว่าแยกเป็นคนละคลิปครับค่อยรอติดตามในคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้10